สวัสดีครับ ผมต้อม imod นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศของ outdoor นะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ power bank หรือว่าแบตเตอรี่สำรองนะครับ แบตเตอรี่สำรองมีหลากหลายอย่างมากมายนะครับผม แรก ๆ นั้นก็แข่งกันว่าใครจะมีความจุเยอะนะครับหมื่นมิลลิแอม20,000มิลลิแอม30,000มิลลิแอมก็ว่ากันไปนะครับ ต่อมาก็พัฒนาให้เล็กลง มีจำนวนพอร์ตที่มากขึ้น และล่าสุดครับ ก็เสริมเทคโนโลยีเรื่องของ MagSafe เข้ามาด้วยเช่นกันครับ วันนี้ครับเรามีอุปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก ZMI นะครับ เป็นแบตเตอรี่สำรองหรือว่าแบตเตอรี่แพ็คมารีวิวให้ได้ชมกัน รุ่นนี้นะครับความพิเศษจะอยู่ที่เรื่องของการรองรับ MagSafe และดีไซน์ที่มีความสวยงามครับผม และในคลิปนี้นะครับเราจะนำมาเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่สำรองของ ZMI เช่นเดียวกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 รุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไร รุ่นนี้ดีไซน์สวยงามนะครับ เล็กกระทัดรัดนะฮะ ดีไซน์เป็นทรงสูงแบบนี้ครับ แล้วก็มีความหนา เขาเล่นสี gradient นะครับ เป็นสีม่วงไปหาชมพูนะครับ ดูแล้วมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมความจุแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์ครับ มีพอร์ตให้ใช้งาน 2 พอร์ตครับ ได้แก่พอร์ต USB-C และพอร์ต USB-A ครับ โดยพอร์ต USB-C นั้นสามารถจ่ายกำลังไฟสูงสุดได้ถึง 30 วัตต์ครับ อันนี้ถือว่า max สุดแล้วนะครับ ส่วน USB-A นั้นรองรับการจ่ายไฟอยู่ที่ 20 วัตต์ครับ และความพิเศษของรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมระบบ Low Current Charging นะครับผมที่ช่วยให้เราชาร์จอุปกรณ์นะครับอย่างเช่น AirPods Apple Watch หรือพวก Smart Watch ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยนะครับผม ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบเหลี่ยมๆ แล้วก็บางครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็คที่มาพร้อมความจุ 5,000 มิลลิแอมป์หรือว่า 18.5 วัตต์อาวนะครับผม ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะฮะ ฝั่งที่อยู่ด้านหน้าสุดนะครับ มีโลโก้ ZMI อยู่ตรงนี้ เป็นพลาสติกครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่เคลือบด้วยเซรามิก จึงทำให้ดูมีความมันวาวนะครับ ดูหรูหรา ส่วนด้านหลังครับเป็นบริเวณที่มาพร้อมระบบ MagSafe ตัวนี้เนี่ยผิวสัมผัสจะเป็นผิวด้านนะครับผมช่วยป้องกันการลื่นครับเวลาที่เราติดกับทางฝั่งของสมาร์ทโฟน รุ่นนี้ฮะสามารถจ่ายไฟได้นะครับ2แบบได้แก่พอร์ต USB-C ครับและ MagSafe MagSafe ครับจะสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่ 7.5 วัตต์นะครับผมพอร์ต USB-C เองนะครับผมถ้าหากจ่ายกำลังไฟออกมา จะสามารถปล่อยได้สูงสุดอยู่ที่ 12 วัตต์นะครับและทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมระบบความปลอดภัยสูงสุดถึง 9 ชั้นเลยนะครับ สำหรับความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยให้มา 10,000 มิลลิแอมป์นะครับส่วนรุ่นที่มาพร้อม MagSafe เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับก็จะมากกว่ากัน 2 เท่าจำนวนพอร์ตของรุ่นนี้จะให้มา 2 พอร์ต คือพอร์ต USB-A กับพอร์ต USB-C ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับผมพอร์ตที่เขาให้มาจะเป็น USB-C 1 พอร์ต วัสดุของเขามีความแตกต่างกันสำหรับ QB818 จะเป็นวัสดุ PC ดีไซน์จะเน้นเรื่องของความสวยงามแล้วก็เล่นสีแบบ gradient แบบนี้นะครับผม ส่วนฝั่งของรุ่น P02ZM เนี่ยวัสดุของเขาจะดูมีความพรีเมียมกว่านะครับผม น้ำหนักครับแน่นอนว่ารุ่นที่มาพร้อม MagSafe เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่า นอกจากนี้ครับผมทั้ง 2 รุ่นเองยังมาพร้อมระบบของการตรวจสอบว่าแบตเตอรี่นั้นเหลือเท่าไหร่ โดยจะมีไฟ LED แสดงสถานะตัวนี้ออกมานะครับ แล้วมันมี 2 ตัวนี้ ผมจะเลือกตัวไหนดี รุ่นไหนมันจะเหมาะกับเราดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานเยอะนะ ผมมองว่าตัวนี้ครับ QB 818 แบตเตอรี่มันมาเยอะกว่า 10,000 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ขนาดมันไม่ได้ ใหญ่กว่ากันมากมาย มันความสูงอ่ะมันพอๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีความหนามากขึ้น แล้วสามารถชาร์จได้ 2 อุปกรณ์ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์อย่างเช่นพวก MagSafe นะฮะ ใช้ iPhone รุ่นเก่าอย่าง iPhone 11 ลงไปนะครับ หรือว่าอุปกรณ์อื่นที่ไม่ได้มาพร้อมระบบชาร์จไร้สายนะ เราก็สามารถใช้ QB818 ไปได้เลยนะครับ แต่น้ำหนักก็จะมากกว่านะถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งนี้ สำหรับคนที่เหมาะกับ P02ZM ก็น่าจะเป็นผู้ที่มี iPhone 12 ขึ้นมาครับ 12 13 14 ซีรีส์นะครับ ทุกรุ่นมาพร้อมระบบ MagSafe แล้วก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากพกสายครับ เนี่ยพวกนี้ถ้าเราไปทำงานนะฮะ นั่งรถไปใส่กระเป๋าขี้เกียจพกสาย เราสามารถพกแบตเตอรี่สำรองตัวนี้ไปได้นะครับ เพราะว่า 5,000 มิลลิแอมป์มันอาจจะไม่ได้มากเท่า 10,000 มิลลิแอมป์นะ แต่ว่ามันก็เพียงพอนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราชาร์จ iPhone จริงๆ สมมุติ iPhone 14 Pro Max ตัวเนี้ย1รอบกว่าๆก็สามารถใช้ได้ใน 1 วันถูกไหมแล้วมันยังดูมีความสวยงามด้วย และเรื่องของความแรงในการดูดของแบตเตอรี่ หากว่าเราใส่เคสที่มาพร้อมการรองรับ MagSafe ตัวเนี้ยผมทำให้ดูฮะสำหรับตัวนี้ นี่ก็ยังดูดแน่นอยู่นะนี่ฮะเขย่านี้ครับก็ยังไม่หลุดนะ ต้องออกแรงหน่อยๆถึงจะหลุดนะครับผมแล้วนอกจากนี้ถามว่าใช้กับรุ่นอื่นๆ เครื่องเล็กเป็นยังไง นี่เทียบกับทางฝั่งของ iPhone 14 นะครับผมขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว ก็ยังดูดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่ไม่ถือว่าล้ำออกมาจนเกินไปสำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าจะได้คำตอบละสำหรับจะเลือกรุ่นไหนดีระหว่าง 2 รุ่นนี้ครับผม QB818 กับ P02ZM ลองถามใจตัวเองดูนะครับ สำหรับแบตเตอรี่สำรอง ZMI ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ผมจะขึ้นราคาการจัดจำหน่ายของทั้ง 2 รุ่นเอาไว้ให้นะครับผมตามไปซื้อกันได้เลย แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายครับผมเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะครับผมหากใครมีคำถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของเราได้ครับผมสำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้า ผมต๊อบ imod ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ